อัง
สวัสดีครับ
ว่าไปดูตุ้มปุ้ย เดี๋ยวคลองหนึ่งคลองสองให้ไอ้
โอ้ยน้ำสวยจังเลย
เอาเดี๋ยวเรามุงไอ้ขึ้นเรือกาไหม
พบกับเราเช่นเคยนะครับช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโรโดครับ
ไอ้ขึ้นเรือมาแน่ง่อยเอาว่า
วันนี้อยู่ที่แม่น้ำนะครับ วันนี้ ก่อนที่เราจะทำการไปไลฟ์สดนะครับ ช่วยช้างอีกรอบ เราก็ หลังจากลงต้นสับปะรดเสร็จเราก็พาช้างมาผูกแม่น้ำ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
นี่เนี่ยกามือ
นี่ครับ ดำๆนี้ไม่ใช่ใครนะครับนี่
บุญเราไตไง
ทรัพย์มงคลของเรานี่เองนะครับเอามาผูกไว้ตั้งแต่
ยามากา
11 โมงนี่
คลองหนึ่ง
ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ2 ชั่วโมงแล้ว นี่ครับ
คลองเดียวมัน
ตรงนี้ก็เป็นสมหญิงนะครับ
ตุตะตุ
ก็วันนี้มาก็ เมื่อกี้ก็ลงแม่น้ำนะครับต่อตะคัดได้ปลามาต้มด้วยนะครับ ก็มากินข้าวทุ่งครับวันนี้ ควานช้างดีบัตรสลาทุกท่านก็มากินที่นี่นะครับ ก่อนที่จะ นำช้างขึ้นไปไลฟ์สดต่อนะครับ
ที่ตัวมาที่มันที่ห้ามมัน
เดี๋ยวไปดูครับ
ตัวกระตุ้มใช้ที่ แต่กระตุ้มบนว่าเลย
นี่จะหอไปต้มในลาวบักมูบอล บอลน้องปี
เกิดมามันท้องพ่อท้องแม่มันเคยเห็นช้างตัวใหญ่ขนาดนี้เนาะ
ในปลาที่ ปลาไหนเมื่อกี้ไปที่ไปใส่ตะคัดมาตัวนี้บ่
ตัวนี้แหละ
ใส่ใจได้แค่เธอนำไปใส่มงได้แค่ปลา
นี่เบอร์อะไรครับนี่ปลานี่ไปใส่มานี่
เบอร์50
50เนาะโอ้นี่
ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับเนี่ย
วันนี้ขอให้รวยๆนะครับผม
ครับ อันนี้ปลายเจ้าของควานยอดรักนะครับ
ครับวันนี้ขอ
ไม่รอครับไม่รอแต่หากินหมานเขาว่างั้นครับ นี่
ไม่รอแต่ไม่สุดครับ
ไม่รอแต่หากินหมาน
ย่างแก้ทำไม
ฮะ
ดูนะครับ นี่ก็เป็นปลาตะเพียน
อากาศก็เวียนงูหู
โอ้น่าอร่อยจังเลยวันนี้ดูครับย่างแล้วก็ ด
วันนี
ู
้
ต้ม
ขอให้รวยๆนะครับ
ปลานะครับต้มปลาแม่น้ำใส่ขมิ้นครับ แล้วก็ใส่
เราช่วยไป
มดแดง นี่นะครับมดแดง
สำนักเราเนี่ยมีตำราโบจะนี่ไหม
เป็น
โกเซ็งโกเซ็งมีตำราวัน
สามนะครับดูนะครับ
โกเซ็งโกเซ็ง
แสบอีหลีครับนี่
ไหม
อันนี้ควานเตงนะครับเจ้าของสมหญิง
โทรศัพท์โทรศัพท์มีตำราวันอาจารย์มีตำราวันโทรศัพท์
วันนี้เป็นพ่อครัวเองเลยครับนี่ ก่อนที่เราจะมีกำลังวังชาไปไล่สดต่อวันนี้พบกับ
โทรศัพท์ไว้ว่าลูกโทรศัพท์มีตำราวันโต โกเซ็งโอ้
อย่าลืมนะครับเวลาเดิม
อาจารย์มีตำรา
อย่าลืมนะครับเวลาเดิม
เวลาเดิมนะครับพบกับทีมงานช้างตกงานบ้านสลาอีกรอบแน่นอนครับผม
เฮตีมตี ไส้บ่นี่
นี่นะครับ
ขวา
ก็
บ่นี่
หลังจากที่ลงสับปะรดเสร็จนี่นะครับก็พากันเอาช้างมาอาบน้ำนะครับ
เนี่ยนะคน กว่าสม
ผูกไว้ตามแม่น้ำนะครับ
มีวันพระชนเข้าในขณะเรื่องมักนะ
ให้เล่นน้ำ ให้สบายตัวสบายใจนะครับ
มองว่า
ก็ ประมาณบ่าย 3 โมงก็จะเอาช้างขึ้นไปข้างบน
วันพระชนเข้านี่
ไปไลฟ์สดช่วยช้างตกงานต่อนะครับ
ต้อง นับ มือก่อย มักเธอตั้งฮักดุดวนนุแม่ก็ตั้งฮักเพลง
นี่นะครับ ก็สำหรับขาประจำนะครับนี่มีขาประจำแล้วครับ
เมภาระในกี่เวก่อนเลย
ช่องเราบอกว่าจะเป็นขาประจำให้ ขอบคุณมากนะครับวันนี้เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับวันนี้
มันเธอก็ไปว่ามัน
ลงมาเบื่อกันเข้าครับ
หันจะเบื่อคลอกอยู่ไปยีสัตว์เองมั้ง ความจ่าเรือตรงจุดที่ไหน
นี่นะครับ นี่ก็มี โดยข้าวนะครับนี่ ข้าวห่อมาจากบ้านนะครับ ปลาก็มาหาอยู่แม่น้ำนี่ครับนี่อุ้ยแม่น้ำนี่ ถ้าใครมาช่วงนี้นะครับ แม่น้ำจะเขียวสดใสจริงๆนะครับนู่น
ดูจากไอ้เต็งไหม
ฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่ทองคำนะครับน้องนุ่นพลายยอดรักนะครับนู่น ที่ว่ายน้ำไปนะครับส่วนช้างเด็กๆว่ายไปไม่ได้ครับ
นอกจากชุนก๋วยเตี๋ยวแล้วนะ
อาทิก วันนี้ลงมาเกือบทุกตัวนะครับนี่
วันที่
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับ ควานช้างได้พัก ผ่อนนะครับแล้วก็เป็นท่าน้ำครับเรียกว่าท่าลินโส
เกมมันนั่งด้วยนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเรือนะครับ เรือที่ชาวบ้านใช้หาปลานะครับแม่น้ำเพื่อดำรงชีวิตนะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับหมู่บ้านของเราจะมีอยู่สองฝั่งนะครับข้างล่างนี่ก็จะเป็น ฝั่งทิศเหนือเป็นแม่น้ำนะครับของหมู่บ้าน แม่น้ำมูลพอฝั่งทิศ
คือจีกูนะหาวัวกูเลย
ใต้นี่เป
โบราณก็เดินเสือ็
นป่านะครับ นี่ ตอนนี้ควานผูกช้างเสร็จก็ยังไม่มาครับเดี๋ยวอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวเรากำลังต้มปลารอ นี่ครับ
ไอ้ติ้งตั้งแต่สู้ฟืนโนเรื่องจะพูดจุดนอจีอยู่สิ
อร่อยแน่นอนครับนี่
แม่เน่าละคือเท่านั้นละ
โบตาลาโน
นะครับ
ไอ้บิว
สำหรับต้มปลานี่ใส่ขมิ้นมดแดงนะครับเป็นให้ทำให้เปรี้ยวนะครับ
แต่แม่นำที่ แม่นำที่ เราก็จุละไอ้ที่เราย้อน
แล้วก็ปลาตะเพียนย่างนะครับสังเกตนะครับ
มือ
นี่จะงันจะรู้จิตจีบ่อะไรเลย
นี่นะครับ FC ท่านใดที่จะมานะครับนี่เราก็จะพากินแบบนี้แหละ
ธรรมดาของมันแน่
นี่เราก็จะพา
โอ้ก็ไม่ได้เขียนชื่อเว้ย
วัวกมวนก่อนเจ้าสูบครับ
มา ขับเรือหาปลาแล้วก็มานั่งเล่นนอนเล่นนะครับตามบรรยากาศทุ่งนานะครับ
แล้วก็เจ้าสูบ
คือเจ้า
นี่ครับ
สูบเจ้าว่าตามใจทุกอย่างเมื่อกี้ไปบอกกัน
ก็ นี่นะครับ
แต่ไปวัวบนเตะได้วัว
ปลาแม่น้ำปลา
วัว
เราลาไปบอกเลย
ธรรมชาตินะครับ
อะไรนะ
ก็เราโตตะคัดไว้น้ำแม่น้ำนะครับแล้วก็พากันมายกนะครับวันนี้รู้สึกว่าหมานพอสมควร
เมื่อที่แซ่บนะที่แซ่บเตะเราไปอ่อนไปนะกะเลยกระตังเลย
ได้ ปลามาประมาณ
เราไปหน้าผลการตรวจไปมาอู้จังหวะสายอะไรนะ
10 กว่าตัวนะครับก็ 20 ตัว ยอดเลยครับ
อาคีได้อะไร รู้อะไรรู้อาสุจิอักเสบนะไปที่อักเสบน่าก็กละข้างเนาะนะไป
ไอ้กล้าแล้วเด้อเราสุดห้ากี่อ่ะ
เออไปก็กลิ้งข้างนะไปนะบอกกัน
ด้าข้างก็
ครับ
แล้วนะ
ด้าเราสุดอะไรแล้วกล้าแล้วแล้วก็ไปแล้วหาบ่หลักเพื่อนละข้างกูนั่ง
พูดรายการครับของเขานี่ไม่รู้เรื่องเลย
แล้วก้อนยอมนะไหมนะไปอ่อนนะนะไป
ครับ
กละฮะกับเวลาขบือฮะคือเราไปกู
เอา พ่อควานครับไม่บ้านไม่ได้มาด้วยบ่ครับ
ดูนะครับ แม่บ้านไม่ได้มาครับแม่บ้านเอาหลาน
ได้กินลูกมะพร้าวมาบ้างไหมได้คึกไหมครับ
อันนี้มะพร้าวไม่กินครับกินแต่ทอมครับ
กินแต่แตงโม
<laughs> กินทอมในแข็งแน่นอนครับ
ทำไม่มีเลยทำนี้
<laughs> อันนี้กินอะไรนี่ นั่นดูแต่ขาขาวๆได้นี่ โอ้เลื่อนเลยว่ะ <laughs>
นัดพระเอกมาแล้วนัด
นี่ครับ
พระเอก บันจินดา
นี่ก็คือ
เนี่ยที่เรา
เนี่ยกรมประมงไม่ใช่กรมประมงนะครับนี่คือชาวบ้านขับเรือหาปลานะครับเรือเฟสนะครับไปหาปลา ก็นำปลามาขายบ้างใช้ประกอบ
จ้าเด้อเนาะ จ้าเด้อ
ยากับพี่
โบ้เนี่ยอากากำลังอ่านเลยกำลังจ้าเลย
ไป รายได้ด้วยนะครับ
เฮ้ยจะนัวเลยนะเนาะ กาดามูเล่นเละโบเนาะ
ดูครับ
ต้นหอมบักซี่เป็นเปียแล้วเฮ้ย
ก็เดี๋ยว รอพ่อข้อความอีกมาถึงนะครับเดี๋ยวเราก็จะ
เฮ้ยจะนับ
ตัวอากาศจะก้อย
รับประทานอาหารเที่ยงด้วยกันนะครับวันนี้
ไปใจอู้มัวไอ้ทะลุสิ
นี่ครับ
เนี่ย
มองนึง
ตอนนี้ก็ได้เวลาอันมีเกียรติแล้วครับอันรานถึงเกียรติแล้ว
นัดปาหน่อยเสียงเนาะ
นี่นะครับ หม้อกับไอ ที่ใส่นะเท่ากันเลย
ต้นวะ เอาต้นน้ำไปเลย
เช็ค กินไหมเช็คนะ
เอ้ยพูดดีๆสิเอ้ยอะไรวะ
พูดเพราะนะครับ
กินเลยพ่อครับกินเลยครับพ่อ
นี่นะครับ
กินเลยครับปกติ
เส้นอะโปะเนอะ
ก็ การันตีความอร่อยนะครับดูจากหม้อ
รับประกันนะครับรับประกันความอร่อย
ผ่านการใช้งานมาเยอะ
กันอาพุเจ้าบุญงามมันเจ้ายังไม่ไป
เยอะ จะดู
นี่ฮะนอนอิ่มแล้ว
อยู่ให้อยู่นะคือเขา
นะ ทำไมอยู่ข้างหน้าเนี่ย
จะได้
ไม่เอาโดย
โดยผัดว่ะ
ถุงหิวเอ้ย
เออทอมเต้าเอ้ย
เป็นตาแซบครับเป็นตาแซบ
เราจะโดยเนื้อกี่
ฮะไปมอง
เส้นนั้นเส้นนั้น
นี่นะครับ
จานปุ๊จำจำจะจำนะ
จำเราจะป้อง บึนกับกานี่ตื่นเปิ้นะฮะการนี่ได้ดามุล
แล้วจานแล้ว
นี่นะครับ
เช็คมาเช็ค
จุงนอนี่มา
สุดยอดเลย
จานก็
เอาก่อนครับ
อันนี้เป็นปัดว่ะ
เอาก่อนกินก่อนนะไออันนั้นเมื่อกี้เดี๋ยวชื่ออะไร
ไอ้ห้าก็บึ้ง
มาครับมาจะด้วย นี่ ก็วันนี้นะครับฉลองนะครับหวยออกนะครับ ฉลองหวยออกนะครับนี่ ก็
ไอ้ลื่น
มาครับมาครับกินข้าวกันครับกินข้าวกินข้าว ข้าวน้ำมูล
ใส่เกลือเลย
เช็ค
แล้วปนี้ก็ได้เอาเกลือมาเทใส่หมูสุกแล้วเลย
มันอยู่วงกระจัง
เรืออยู่นี่
ใส่เกลือเมื่อกี้นะเกลือ
เอบีบีโป้
เนี่ย
คุย
นี่เอาเกลือมาเท
เนี่ยดาใส่ลุย
เกีย
เอบีโป้
บ่มีน้ำจิ้มเนี่ย
ลืมบอกอ่ะปุ๊บเด้
ตอนเราเบื้องนึงนี่
สุดยอดเลยนะด้วย
ว่ารู้จะเป็นเปล่าดุงไงฮะเนื้อ
นี่นะครับปลาย่างนะครับ กับเนี่ยนะครับดูหม้อครับหม้อกับไอจานใส่นะครับเท่ากันเลย
กินบ่หมดคือว่าแหละ
กินมันก็ปล่อยลงน้ำมูลขึ้นมือก็จะมาเอาอีก
มันน้อยดิ
วะ
ต้มยอนนะก่อนยิงจากลุงหมูห่างหมูนี่ไอ้นี่ ไอ้ยอนนะก่อนยิงฮะ
นี่นะกลัวยังดอลว่าจ้าบัดปัดกลัวจีบ
แล้วเอากินนะไป
ใส่ปลาหม้อใหม่จะบอสหม้อหมอ
หน้านุ
เตี้ยไป
จานแล้วไป
ปลาหม้อเดียว
จ้า
น่าเสียดายโปะเร็ว
ไปแล้วเป็นเรื่อง
น้ำปลาอยู่
จะทันแม่ก็จิ้ม
เตี้ยเตี้ยจิ้มยังไม่เคย
จะทันดึงเรื่องใส่ละ
ปลาเตี้ยข้างเลย
ดูน้ำนะครับ
กินไอ้พวกใส่ชนมาจ้าหรือปุ๊
น้ำเหลืองๆครับพี่น้อง
เยาะทางเลย
น้ำเหลือง
เราจะแง่ก็แง่
ฟังเสียงสดเด้อ
โอ้ สุดยอด
เนาะ ใส่บีเนาะ
ใส่อีกครับ
ใส่เดือเลย เอ็มเดือเลย
เดือเลย น้ำปลาเลย
บีบเลย
โอ้ นะครับ บรรยากาศเนี่ยสดชื่นมากครับ ได้กลิ่นมดแดงส้มๆ นะครับ
โอ้ ผสมหน้าเสือนี่ หนึ่งดีนี่
ไปดีแล้ว ไปเอ็มไปเปิ้ล
เนาะ ก่อนเอ็ม
ไปเปิ้ลแล้ว เนาะ ไปเปิ้ลแล้วนี่
เนาะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ
ไปดู
ความอร่อยแบบนี้
ดูเป็นไหม
พี่น้อง
ไอ้โดมันส่งเลยแล้วโดไอ้
เดี๋ยวมันส่งเงินไปแบ่งโดแน่ แบ่งโด เอามอม
ไอ้หางใส่โดเลยต้มอยู่อาจารย์
อาหารแบบนี้หากินไม่ได้ครับ
เป็นให้หมาแล้ว
หาแล้วขึ้นมาต้มเลย นี่เขาเรียกปลาแม่น้ำเนี่ย วันที่ 22 นี่ FC สิมาบ่ ถ้ามากินนี่สิบ่วะ
นี่มากินที่ละนี่
เนาะ นี่แหละ
มาแล้วยามไปอยากกลับอีกแล้วแบบนี้ มาแล้วติดใจแน่นอน
นี่ครับ สุดยอดครับ นี่นะครับ
วิธีนะครับ คน
วิถีอีสาน
บุญพลาดได้นี่
นี่แหละครับ
บุญพลาดเอ้ย
ให้จำมาฟังหน่อย ของเตียงกุ๊ก
หวานจริงครับ เนื้อปลาเนี่ยหวานจริง
คือเป็นปลาสดๆ เลยครับ ที่หาจากแม่น้ำมูล
รอจับไป
ดู
เราไอ้พวกใส่เลย
เบิ่งเด้อพี่น้อง
พวกน้ำปลาคือโน้ไหม
น้ำปลาจีบบุญเนาะ
ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร นี่นะครับ นี่ปวดฟันนะครับ เจ็บแข้วครับ
ช่างวาจานะพ่อหนุ่มนะ ทานข้าวพ่อหนุ่ม
เสีย ไอ้สงสารคนปวดฟันนะครับ กินไม่ทันเขา <laughs> ปวดฟันนะครับ นี่ก็
อาปุ้ยนะไป อาปุ้ยมันบอกว่ามันตะกี้
<laughs> เมื่อวานก็
ตะกี้
สงสัยยอดรัก
ครับ แปลว่าอะไรครับ
ยอดรักเอาหางฟาดนะครับ สงสัยยอดรักเอาหางฟาด
มันตะกี้แปลว่าอะไรครับ
ก็ตะกี้นึก
โอ้ย ร้อนๆ ครับ ว่าจะกิน
ไอ้อีฮะเนาะไหมหมอม
กิน
ร้อนๆ เย็นหมดเลยครับนี่
โอ้ บุญแน่แล้วเขาก็งาม
นี่แหละครับ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย แซ่บเท่านี้บ่มีดอก
โอ้ แซ่บหนัว
บอกเขาดู
โอ้ นี่ครับ
เพราะว่ากินอยู่ตรงเมียแซ่บเพื่อนนี่
นี่นะครับ
หม้อปืน
ไปทุ่มมา เมียนี่นั่น บ่รับเขามากินข้าวนำเด้อมัน
ดูถึงนะ เดี๋ยวใส่ตรงดิน คุยดอกไอ้ดอกไอ้ใส่ตรงดิน
เฮ็ดคือข้าวต้ม
เออ อันลื่นบึ้น จ้าปืนมาเรียนจุ่มบ่ตะละ
นี่ครับ เนื้อปลาเหลืองๆ ที่เหลืองนี่ใส่ขมิ้นครับ
ต้มไปคงจ้าบ่นี่ บาปเลย
ไม่ใช่เท่านัดบ่คือตัว มันเป็นเท่านัด
เงินมองจะเล็บแล้ว
กำลังแซงนี่ จ้าบ่
คือปลาเน่า
จั่ว จั่ว
จั่ว จั่วนี่นกกำลังแซงกี่
ตันมือดูเปียดิ
จานอยู่นึงไปพี่
ไอ้จานอยู่นึง ไอ้จานอยู่นึง
ไปอยู่ไหม
จะเท่าหน่อยดิ
เฮ้ย
ถูกเลย โอเคฮะ
เฮ้ย ให้ขึ้นไปรอไปเท่าเนาะ
ไปนะ แล้วบ่จ่าแล้ว กำลังแซงไป พอดีเลยเฮ้ย
จ้า จ้าให้เราย่อง
จ้า จ้าให้ เอ็มให้จามย่อง เอ็งห่างดอนเนาะ
เอ็งห่าง
อยากกาใส่ลังโดนนี่ด้วยคือ มือหลัง เบ่งโดนนี่ไอ้ที่อยากกา
นี่เลือก
เบ่ง
จ้าเรื่อยๆ
น้ำมันเจ้า นี่แม่ชื่อ
จะได้ตัวขึ้นไปขึ้นให้ได้
ก็
โอ้ กล้วยปลาส่งให้นะ
อร่อยแซ่บนัวครับ
นี่บนนกไหม
ก็เดี๋ยวรับประทานอาหารครับ เดี๋ยวไม่ทันเขา ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ กดซับสไครบ์นะครับ กดติดตามนะครับ เจอกันครับบ่าย 3 โมง
เสื้อแล้วเสื้อพุทธ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว